สวัสดีค่ะ เช้าวันอังคารที่ 29 มีนาคม พศ 2565 เส้นทางบุญของฉัน
สวัสดีครับ
เอาบุญมาฝากนะคะ บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง พระรัตนตรัยปกป้องนะคะ แต่คุณต้องทำดีด้วยนะ อย่าลืมนะคะ เดี๋ยววันนี้จะออกไปส่งของรางวัล ทุกครั้งที่ออกไปข้างนอกกลับมานะคะ เราก็จัดการ พ่น อะไรนะสเปรย์พ่นปากกระชายขาวนะคะ
สเปรย์
โอเคเคลียร์ แล้วก็ วันนี้ เมื่อวานเอาต้องเล่าเรื่องเมื่อวานก่อน เมื่อวาน แค่ป้าตาลุกขึ้นลุกนั่งเรานั่งอย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วเราลุกขึ้นอ่ะ พอเราลุกขึ้นเสร็จเรียบร้อยเราเอี้ยวตัวไปปุ๊บเนี่ย เรามีความรู้สึกเหมือนว่าตะคริว
อะไรเป็นตะคริว
มันจับที่เอวอ่ะ เป็นก้อนเลยนะคะ แล้วพอป้าตาแบบไปกดใช่ไหมแล้วก็ มันก็ลงมาที่สะโพก โอ้โห เดินไม่ได้ ยืดตัวตรงก็ไม่ได้ ยังบอกคุณลุงแดงเลยว่าเมื่อก่อนอะตอนที่เราไปสวดมนต์ที่วัดหนองข้าวหมูอะ ผมงอกบอกแก่เฒ่าอะลุกจะลุกก็โอยจะนั่งก็โอยเหมือนดอกไม้โรย ไม่มี อันเนี้ยความหมายอะ เรายังนึกในใจเลยนะเฮ้ย มันจะลุกแล้วโอยได้ยังไงอะเพราะตอนนั้นเรายัง
แข็งแรงอยู่เลย
แข็งแรงเรายังไม่รู้ สุดท้ายเนี่ยขณะป้าตากำลังก้มแล้วยกเท้าขึ้นมาเนี่ยต้องใช้มือข้างนี้พยุงแล้วยกเท้าขึ้นมา ยกเองไม่ได้แล้วนะคะ
ยังโอยเลย
ใช่ ที่แล้วคนแก่บอกว่าเส้นมันยึด มันเส้นมันจะยึดยังไงเนาะ เนี่ยทุกวันนี้เส้นยึดนะคะนั่งนานๆเนี่ย ถ้านั่งสมาธินาน ถ้านั่งสมาธิเกินครึ่งชั่วโมงนะ โอ้โห ตอนที่ลุกออกอ่ะจะต้องช่วยกันดึงอ่ะดึงขาออกอ่ะโอ้ย
ต้องค่อยๆอ่ะ
นานนะเลยรู้เลยว่าเนี่ยสังขารของเราเนี่ยเริ่มถดถอยแล้ว เมื่อวานจำผิดน้องอิ่มไม่ได้ออกหน่วยวันนี้นะคะ น้องอิ่มออกหน่วย วันนี้มีประชุม แต่ ออกหน่วยวันพฤหัส
หาวันศุกร์ เหรอ
วันศุกร์เป็นวันพระ ก็เนี่ยเอานี่ไปเลยถอดไปเลยลูก แล้วก็เมื่อวานก็พักเลยนะเรียกว่าพักเลยดีกว่า ไม่ได้ทำงานแต่ก็อดไม่ได้อะป้าตาเป็นคนที่ว่า ถ้าไม่นอนโรงพยาบาลนะ ไม่มีทางเพราะถึงนั้นป้าตาเขาบอกถ้าหมอบอกว่าให้พักผ่อน ห้ามทำงานหนัก
ต้องให้นะ ต้องให้นอนโรงพยาบาล
ผิดต้องนอนโรงพยาบาลเหมือนตอนที่ไปเย็บเข่าอ่ะหมอบอกว่าอย่าเพิ่งทำอะไรนะคะบอกไม่เดี๋ยวจะไปถอนหญ้า หมอบอกไม่ได้นะคะป้าตาต้องนอนพักก็เลยบอกว่าถ้านอนพักหมอต้องเซ็นให้ป้าตานอนโรงพยาบาล หมอบอกว่าแผลมันเย็บแค่6 เข็มมันนอนโรงพยาบาลไม่ได้บอกงั้นนอนโรงพยาบาลไม่ได้ก็ต้องทำงาน เพราะเราว่าคนที่ไม่สบายคือคนที่จะต้องนอนโรงพยาบาล แต่คนที่อยู่ที่บ้านแล้วมานอนมันไม่ใช่เราอ่ะมันก็เลยบอกโอ้แต่เมื่อวานนั้น นอนตรงก็ไม่ได้ มันเหมือนมันเดี๋ยววันนี้ก็เลยบอกคุณลุงว่าเดี๋ยวจะต้องไปหาอะไรมาออกกำลังกายต้องทำอย่างนี้ต้องทำอย่างนี้เห็นไหม
ไม้กระบองไง
คุณลุงบอกให้เอาไว้ครับให้หันอย่างนี้เอาสักหน่อยๆไหมอย่างนี้ใช่ไหมแต่ที่รู้ๆคือวันนี้ก้มลงกราบ ก้มกราบพระน่ะเวลาลุกขึ้นเงยขึ้นมาเวลาที่พระท่านเดินไปอ่ะ เงยขึ้นมาแล้วเราจะต้องทำอย่างนี้นะครับเพราะว่าโอ้ย โอ้ยเหมือนกุ้งแล้วเราพยายามที่จะเหยียดเขาอ่ะ เราบอกโหร่างกายปีนี้เห็นทันตาเลย
พอ
รู้ไหมคะเช้านี้
ปีใหม่แล้วเห็นทันตาเลยใช่ไหม
รู้ไหมคะเช้านี้ตาทำอะไร วันนี้มีไข่เจียวแหนม
นี่ไง
แล้วก็ซุป
ต้มซุป
ของท่านพระครูก็จะเป็นซุปปลา แซลมอน ก็มีซุปของเรานี่ก็จะเป็นรวมมิตร แล้วก็มีไข่เจียวส่วนคุณลุงผ่านไปตรงชุมชนวัดหนองคอกหมู
เจลาบ
เห็นเขาขายลาบคุณลุงอยากทานลาบก็ให้ทานลาบเพราะว่าจะได้ทานกับผัก ไม่มีใบ เชื้อผูเหรอ
เจ้าบัวเดี๋ยว
แล้วก็ให้คุณลุงก็จะเป็นคนที่ตอนนี้ก็จะดูแลตัวเองกันหน่อยแล้วเพราะว่าเห็นป้าตาเป็นตัวอย่างแล้วนะว่า ทุกคนต้องดูแลตัวกันเองนะคะเพราะว่าบางคนอ่ะแต่ก็บางคนเขา อย่างป้าตาเนี่ยจัดเลยแล้วว่าไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตา ไม่เห็นสังขารแล้วก็ไม่รู้ว่าเราแก่ เนี่ยตอนนี้เห็นชัดเลยล่ะแล้วก็เมื่อเช้าก็ตื่นมา ตีสี่ ครึ่ง กว่าเอาพูดตีสี่กว่าดูก่อนเดี๋ยวระบุเวลาไม่ได้ตีสี่กว่า ปกติจะตื่นตีสามครึ่งใช่ไหมเห็นไหม ตื่นมาตีสี่กว่าก็หุงข้าวเตรียมอาหารเพราะว่าเราจะรู้เลยว่ากับข้าวเพราะว่าเมื่อวานเตรียมพวก
หั่นผักไปแล้ว
หั่นผักไว้แล้วมันเหมือนก็จะเตรียมหั่นเอาไว้เลยเนี่ย
ปรุงเลยอย่างเดียว
ก็จะรู้ทันทีเลยว่าเราเนี่ย ต้องเตรียมไว้แล้วเราจะมาทำในตอนเช้านะไม่ได้แล้วแล้วสังขารน่ะ จะบอกลูกว่าตัวขี้เกียจนะมันกำลังจับตัวแม่อยู่ทุกเช้าทุกเช้านึกถึงสมัยก่อนนะเด็กถามป้าตาขาป้าตาขาตัวขี้เกียจเป็นยังไงไอเราด้วยสัญชาตญาณของเคยฟังผู้ใหญ่บอกว่าขี้เกียจตัวเป็นขนเราก็เลยบอกว่าไอตัวขี้เกียจนะหนูมันตัวเป็นขน แล้วบอกทำไมมันตัวเป็นขนป้าตาเคยเห็นไหมบอกเห็นสิ หนูอ่ะไม่รู้หรอกเพราะว่าตัวขี้เกียจน่ะเราจะต้องใช้จิตมองเพราะตอนนั้นเรายังไม่รู้เรื่องจิต ต้องใช้จิตมองไอ้ตัวเป็นขนเนี่ย ถามแล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามันมาเกาะเราครับอ้าว เวลาหนูตื่นจากที่นอนน่ะหนูอยากลุกจากที่นอนไหมล่ะ เด็กก็บอกไม่อยากลุกครับเพราะนั่นแหละคือตัวขี้เกียจน่ะมันมาจับเราไว้
ก็
เขาเลยบอกว่าถ้าเราเขาถามจริงๆเหรอครับจริงๆเวลาหนู ทำการบ้านหนูอยู่ขี้เกียจไหม ขี้เกียจครับนั่นแหละตัวขี้เกียจมันมาจับเราไว้ และอีกหน่อยอ่ะพอมันซึมมันจับเราไว้ในร่างกายแล้วพอเราขี้เกียจสะสมสะสม มันก็จะครอบตัวเรายึดตัวเราเลยและเราก็จะเป็นขน ขนก็จะยาวเหมือนผมเนี่ยยาวโปะหน้าโปะตาขนแขนก็จะขึ้น ดี
เด็กกลัว
ตอนนั้น ดีใจมากเลยที่เด็กกลัว เล่านิทานให้เด็กฟังทุกวันเช้ากับเย็นแล้วเชื่อไหมว่ารถประตาจนเด็กจะเป็นแต่เด็กอนุบาล พอเด็กที่ขึ้นป.1 เขาจะถูกย้ายไปอยู่รถตู้ เชื่อไหมว่าเด็กมันไม่อยากไปอยู่รถตู้มันบอกว่าไม่เอาไม่เอาหรอกครับรถตู้อ่ะพี่อุ้มก็ไม่เล่านิทานให้ฟังนชาติก็ไม่เล่าให้ฟังป๋าก็ไม่เล่าให้ฟังเมื่อก่อนจะมีรถขับรถ3คน เนี่ยค่ะมันเป็นความสุขตอนนั้นความสุขที่ได้หลอกเด็ก ก็เลยว่าเราเนี่ยหลอกเด็กมาตั้งแต่สมัยนี่ป้าตาไม่อยากจะพูด ป้าตานี่เลี้ยงคุณเล็กๆนะสมัยตอนเป็นเด็กๆเนี่ย เล่านิทานน่ะคิดดูเก่งขนาดไหนเล่านิทานให้เธอจนเธอติดเนี่ย วันไหนถ้าเขามีขนมเยอะๆใช่ไหมแล้วเราบอกว่า น้ำส้ม คุณเล็กๆกลับมาจาก เรียนเนี่ยเขาก็จะ คนงานคนใช้ก็จะต้อง เอาน้ำส้มคั้นคุกกี้อะไรพวกนี้ไมโลโอนตินมาเนี่ย เราเล่านิทานเสร็จเราก็จะต้อง <coughs> คอแห้ง <coughs> จำได้เลยคุณเป้งปังโป้งปึ้มเนี่ยคุณเป้งเนี่ยก็จะบอกว่า งั้นก็กินน้ำส้มก่อนเขาไม่กินหรอกเพราะต้องเล่านิทานให้1 ชั่วโมงแล้วเธอถึงจะไปอาบน้ำอาบท่าแล้วก็เตรียมตัว ทำการบ้านเนี่ยชีวิตของเราก็เป็นอย่างเงี้ย มันก็เป็นความสุข เมื่อมองตอนนี้ตอนนั้นเรามองแล้วเราว่ามันไม่ใช่ความสุขมันเป็นความทุกข์เพราะมันเป็นหน้าที่ที่เราจะต้องทำ ทำไมเราไม่เกิดมาเป็นลูกท่านหลานเธอนะทำไมเรามาเกิดมาเป็นลูกคนใช้เนาะเนี่ยเห็นไหม เราพยายามที่ไม่อยากเป็นสิ่งนั้นอยากเป็นสิ่งนี้แต่เราไม่เคยพิจารณาไม่เคยรู้เลยเรามันเป็นความทุกข์ เราก็สนุกสนานเฮฮาไปตามอายุเพราะเรายังเป็นเด็กอยู่ พอเราโตขึ้นมา เราก็ทำงานในเวลาที่เราทำงานในสิ่งของเราเรากลับมองว่า เราไม่อยากทำงานตรงนี้เลยเราอยากจะทำงานอย่างนู้นเราอยากจะทำงานอย่างนี้เห็นไหมคะ ทุกข์เพราะอยากเป็น ทุกข์ อยากได้อยากเป็นอยากได้อยากมีอยากเป็นอยากได้อยากมีมีกับได้คล้ายกันนะอยากได้อยากเป็น นั่นน่ะเป็นอย่างนี้ไม่ดีอยากจะเป็นอย่างงู้น ไม่มีความสุขหรอกค่ะ ถามว่าณตอนเนี้ย <coughs> บางคนบอกว่า เห็นเราสองคน มีความสุขเชียว อยากเป็นเหมือนเราสองคนเนี่ยแต่ไม่ใช่ค่ะทุกคนเนี่ยทุกคนคุณมีความสำคัญ ในคุณค่าของตัวคุณอยู่แล้ว อย่าไปมองคนอื่นอย่าไปเปรียบเทียบคนอื่นเลยค่ะมันเป็นความทุกข์แสงบุญยายเห็นสีนวลกำลังโฉบเฉี่ยวสีนวลเขาจะไปหามันนี่ เนี่ยเขาก็จะออกไปดูคือเขาสงสัยแล้วเขาชอบไปนั่งมองตรงที่มันนี่นอนตรงนั้นนะ
ผมนี่ตายไปแล้วเนี่ยเขา
ที่รอฝังอ่ะ เขาก็คือเขาสงสัยเขาบางทีเขาเรียกให้เราไปอยู่ตรงนั้นอ่ะเขาจะออก ก็เนี่ยมันก็เลยกลายว่า
สั่นนะวันนี้
ในขณะที่เราเป็นอยู่ตอนนี้ป้าตาก็ถามว่าเป็นอยู่ตอนนี้ดีไหม ถ้าเป็นเมื่อก่อนป้าตาก็จะบอกว่าไม่ดี เพราะไม่ได้ทำงานแต่ถามนะตอนนี้อ่ะ เราถามว่า มันเป็นความสุข อะไรคือความสุข มนุษย์เราเนี่ยสุขกับทุกข์เนี่ยมันเป็นของคู่กันนะคะ มันเป็นของคู่กันมันเป็นลูกกลมๆอ่ะสุขกับทุกข์อ่ะมันป้าตาสำหรับป้าตาตีความว่ามันเป็นของคู่กันมันเป็นลูกกลมๆถามว่าทำไมอ่ะเพราะเราไม่รู้ไงวันนี้ทุกข์เนี่ยมันมีมาตั้งแต่เกิดนะ วันนั้นป้าตาก็ถามอ้าว เธอรู้ไหมพูดกับใครเมื่อเด็กซื้อขายของมั้งก็เลยบอกว่า เธอรู้ไหมว่าเราเกิดมาควบกับความทุกข์มันบอกทำไมอะป้าอ้าวก็เธอเคยเห็นเด็กคนไหนเกิดมาแล้วไม่แหกปากร้องมั้งล่ะ
อืม อืม
ถ้าไม่ร้องหมอเขาก็ตีให้ร้องมันบอกเออจริงนั่นน่ะเด็กคนเราอะถ้าทุกข์เขาถึงร้องไง มันก็เลยบอกเออจริงจริงป้าเพราะฉะนั้นเราเกิดมาเราต้องอยู่กับทุกข์ให้ได้เราอย่าโวยวายอย่าดิ้นรนอย่าไอ้นี่เลยเหมือนอุ้ม
บอกเด็กคนไหนตื่นเกิดมาหัวเราะ
เหมือนอุ้มอ่ะอุ้มเขาจะบอกแล้วเขาเบื่อไอ้เจ้าน้องชายของแสงบุญน่ะไอ้เจ้าเอื้อเขาบอกเบื่อจริงๆเลยพูดกับมันมันไม่ฟังก็เลยบอกอุ้มจะไปเบื่อกรรมของตัวเองทำไมใช่ไหมก็เลยถามอุ้มจะไปเบื่อกรรมของตัวเองทำไม ตอนที่ลูกคือตอนเนี้ยท่านเจ้าคุณสอนไว้ว่าไงท่านเจ้าคุณสุนทรธรรมพานสอนว่าสอนลูกต้องสอนที่เขายังเด็กๆที่เขายังต้องพึ่งพาอาศัยเราแต่ถ้าวันใดเราสอนเขาโตแล้วเขาพึ่งพาอาศัยตัวเขาเขาทำงานเขาหาเงินได้แล้วเขาจะไม่ฟังเราหรอก เมื่อเขาไม่ฟังเรานะนอกจาก ไม่ฟังแล้วบางครั้งคำพูดของเขาอ่ะก็ยังทำให้เราอ่ะเสียใจเพราะฉะนั้นน่ะเราก็ต้องบอกว่าอย่าเบื่อกรรมของตัวเองเลย มันเป็นกรรมของเรา เดี๋ยวนี้มันพูดอะไรกับป้าตาป้าตาจะพูดเรื่องลักษณะเนี้ยมันจะ
เงียบ
เงียบ ก็เลยว่าอุ้มต้องรู้นะนี่มันเป็นกรรมของเรา ผลจากการกระทำของเราคือกรรมที่เรารับในปัจจุบันนี้แหละคืออุ้มไม่เคยสอนลูกเอื้อนเนี่ยจำได้เลยสมัยก่อนเนี่ยนินทาหลานชายให้ฟังสมัยก่อนนะบุญมาเล่นกับพี่อิ่มมีขนมไปมีของเล่นกลับไปนะ เอื้อจะเอาของเล่นจากแสงบุญนะอุ้มก็บอกให้น้องก่อนให้น้องก่อนน้องไม่สบาย คืออุ้มก็จะเป็นอย่างเงี้ยตลอดผลปรากฏเป็นไงบ้างล่ะ <laughs> เอื้อก็จะกอดตลอด หุงข้าวมาทำกับข้าวเสร็จใช่ไหมอุ้มกับแฟนยังไม่ต้องกินอ่ะเอื้อก็จะกินก่อน ใช่ไหมก็เพราะว่าเอื้อได้ของมาก่อนตลอดเนี่ยก็เลยแบบเนี่ยก็ บอกอย่าไปเบื่อกรรมของตัวเองเลยมีกรรมอะไรก็รับไป คือถ้าเราบ่นว่าโอ๊ยพ่ออุ้มเบื่ออย่า เราหนีมันไม่พ้นหรอก มีทางเดียวแค่นั้นน่ะ เหมือนอาทรเนี่ยนั่นน่ะหนีพ้นใช่ไหม
ไปเลย
คนเรานะคะพอหมดกรรมเขาก็จากกันไปเองอ่ะจากไปตามวิถีกรรมของตัวเอง มันก็เป็นกันอย่างเนี้ยที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้นะคะอยู่ก็ชดใช้กรรมกันไปกรรมนะมีทั้งดีและชั่วนะมีทั้งบุญและบาปนะคะอย่าไปคิดว่ากรรมคือสิ่งที่ไม่ดีกรรมดีก็มีกรรมไม่ดีก็มีงั้นมันจะเรียกแหละว่ากรรมดำกรรมขาวแต่เราก็คงจะเป็นกรรมเทาอะเนอะ พยายามเพราะว่า เหมือนอย่างที่ครูบาเอกพูดว่าอย่างเงี้ยว่ายังไม่ถึงเวลาอย่าไปบังคับน้องอิ่มเขาไม่ได้นอกลู่นอกทางก็ดีอยู่แล้วเพียงแต่เขาไม่นั่นก็ให้เขาเดี๋ยวถึงเวลาวันใดเขาก็จะรู้เองแล้วว่าธรรมะให้อะไรเขาบ้าง ก็เนี่ยแหละค่ะความสุขของเรา ก็ภาวนาทุกวัน เดี๋ยวนี้ มันเป็นหน้าที่เนาะ มันเป็นหน้าที่ของเราไปแล้วมันเป็นส่วนหนึ่งที่เราทำครบเลยนะเราบอกครูบาเอกว่าไงวันนั้นเราบอกว่า มารู้จักคำว่าศีลทานภาวนาน่ะ ตอนไม้ใกล้ฝั่งแล้วท่านบอกยังไม่สายยังไม่สายโกยกันไป ก็เลยเห็นไหมศีลทานภาวนาครบแล้ว เราทำครบแล้วนะคะมีทั้งศีลมีทั้งทานและมีทั้งภาวนา ทานเนี่ยเราให้ทุกวันเนี่ยเราให้อะไรเราให้เราบูชาคุณ บูชาคุณพระพุทธบูชาคุณพระธรรมบูชาคุณพระสงฆ์ บูชาคุณของบิดามารดาผู้มีพระคุณบูชาครูอุปัชฌาย์อาจารย์บูชาห้าโดยสื่อเจตนาของเรานั่นคือ เราใส่บาตรพระห้ารูป เนี่ยเราก็ตอนนั้นที่เราตั้งใจว่าเราจะใส่บาตรตอนแรกเราตั้งใจว่าเราจะใส่บาตรคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
สามลูก
สามรูปเราได้หลวงตาฝนก็ได้ท่านพระครูแล้วเรายิ้มเลยเดี๋ยวเราหาอีกรูปหนึ่ง <laughs> เพราะมันหาง่ายเพราะว่าบ้านเรามันหาง่ายใช่ไหมพอเสร็จแล้วทำไมไหมคะพอเราได้เราเกิดความโลภแล้วนะพอเราได้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เราก็อยากได้บูชาพ่อแม่เราบูชาครูอุปัชฌาย์เราเราก็หาอีกสอง นะมันก็เลยกลายเป็นเรื่องที่ว่าทำไมเราต้องตักบาตรพระห้ารูปสำหรับวันนี้นะคะป้าตาก็ยังคงเหมือนเดิมนะคะแล้วใครอยากทานขนมจีนนะคะขอให้บอกป้าตานะคะเดี๋ยวป้าตาจะจัดล็อกให้เพราะว่าถ้าไม่มีใครสั่งก็จะไม่ทำ และนี่ค่ะ สินค้าของเรานะคะ แนะนำเลยน้องใหม่นะคะสบู่เดี๋ยวมาครูหนึ่งสั่ง
อืม
สบู่
เดี๋ยวดีนะ
บัวชมพู นะคะแล้วก็ผงซักฟอกเพียวเดี๋ยววันนี้จะเอาผงซักฟอกเพียวไปแจก ที่ผู้ที่ จับรางวัลได้แล้วก็สเปรย์พ่นปากกระชายขาวช่วงนี้ต้องใช้เลยนะคะเพราะว่า มันติดกันทั่วไปหมดเลยเนาะ
อะไรนะเป็นโรคประจำถิ่นนะ
เป็นโรคประจำถิ่นแล้วนะคะอย่าลืมนะคะแล้วก็ฟองน้ำว้าวมหัศจรรย์ฟองน้ำว้าวมหัศจรรย์เหลืออีกไม่กี่ชิ้นแล้วก็จะ สั่งของใหม่มา
เมื่อเช้าได้ขับรถผ่านมาเห็นบ้านหลังหน้าผมลืมบอกคุณว่าที่เขามีไอ้ ขาวแดงขาวแดงขาวแดงล้อมบ้านว่าอ๋อนั่นน่ะบ้านนั้นติดโควิดทั้งบ้านนั่นแหละ
โอ้
เออเขา
แล้วก็จะต้อง ส่งความห่วงใยไปให้ผู้ที่ติดโควิดนะคะไม่ต้องกลัวนะคะ
เออ
มันไม่แต่คนเราอ่ะอย่าไปดัดจริต
เขา
ชอบไปรังเกียจอย่าไปรังเกียจ
ใช่
เราต้องคิดตั้งหน้าไม่เขาก็เราอ่ะมันต้องติดเพราะยังไงมันก็ต้องติดเราเคยเป็นหวัดไหม
อืม
นะ มันก็คือการอีกในโควิดก็คือหวัดนั่นแหละแต่เพียงแต่เราต้องดูแลตัวเราเองให้ดีให้ดีที่สุดเป็นไข้ไม่สบายไอเจ็บคออย่าออกไปเผยแพร่อย่าออกไปแพร่เชื้อโรคให้ใคร
ใช่
เส้นทางบุญของฉัน วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อย่าลืมทานอาหารเช้ากันนะคะ
วาริวหา ปุราปริปุเรติสากลัง เอวะเมวะ อิโตทินัง เปตานัง อุปกาปริตัง ตุมหัง ขิปเม วะสุมิจตุ สัพเพปุรินุตังกปา จันโท ปานาลโส ยะถา